อยู่ใน Friday Night Funkin' จีนแดงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นใครก็ได้นะครับ มันจะเล่นตั้งแต่ทางใครดีนะ นี่คือใครผมไม่รู้จักเลยอ่ะ โอเคนะผมจะเล่นนะครับ เอาครับ เล่นเลยครับ เล่นทำการเข้าไปใน Friday Night Funkin' เข้าไปเลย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  อย่าโฆษณามานะครับอ๋อทาบีนี่เอง ครับบูมโอเค ซึ่งผมเป็นคนที่เล่น Friday Night Funkin' จีนแดงนะ ของจริงก็เคยเล่นแต่ว่า มันอยู่ในคอมในโทรศัพท์โอ้โหโอ้โหทาบิยัดใส่ผมรัวๆเล่น Friday Night Funkin' สิบห้านาที ครับ <coughs> ฝีมือผมก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ นะครับ ตอนนี้ก็สู้กันอย่างมันเอาเลยครับ เออต่อนะครับ โอ้โห เอาเลยครับ เอาเลยครับปาปีเปอปาเปอปาปีปาเปอปาเปอเปอไปต่อเลยนะครับ อือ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 โอ้โหยักษ์สีมันมากครับ มันมากครับ โคตรมันเลยนะครับคน ทุกคนก็นึกนึกว่าช่องผมเป็นช่องเล่น Roblox ใช่ไหมช่องผมจะเล่นทุกเกมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนคอมเมนต์มาครับถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเอาครับ เพราะว่าผมพลาดไปสามสิบสามตัวแล้วสามสิบห้าเอาครับ ผมไม่เก่งจากโน้ตอ่ะเอาครับ เอาครับ เอา ก็จบไปแล้วกับทาบินะครับ โอ้โห โฆษณาครับ ผมไม่ชอบเลย ต่อไปก็คืออากติ นะครับ ผมจะไม่ได้แค่สามตัวนะครับ อากติ นั่นเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้โฆษณามานะครับ จนจะเข้าได้วะเนี่ย เข้าไปดิวะ สามตัวเท่านั้นนะครับที่ผมจะเล่น แต่วะเนี่ย โอเคมาแล้ว
One, two, three, go!
เอาแล้วนะครับ อันนี้เพลงที่สองนะครับ น่าจะเพราะนะ เอาเลยครับ เอามาแล้วอืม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 อุ้ยพลาดทำไมกากจังวะเรา เอาครับ เอาครับ สู้กันอย่างมันนะครับ เอาครับ สู้กับอาโกติอะครับ อืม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  ยัดมารัวมาก แต่ก็ไม่รู้เท่าทาบิ สู้กันอย่างมันครับ ชอบใครมากที่สุดนะครับ ตัวที่ผมเล่นสามตัวครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ เอาครับ เอาครับ อืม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  เอาเลยครับ การพลาดแบบเจ็บตัวนะครับ เพลงกากาผมก็ยังพลาด โอ้โห อืม จบแล้วนะครับ เป็นยังไง โอ้ยโฆษณาไม่เป็นไรก็สี่วิทะเลาะกันเดี๋ยวนะครับทุกคน ข้ามไปครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่ ตัวสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนะครับผมจะเอาเป็น เอาเป็น สเลเวอร์ก็แล้วกันนะครับ สเลเวอร์ สเลเวอร์นะครับ เอาละครับ คิดว่าผมจะชนะเลเวอร์ไหมครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะแป๊บนึงใน Friday Night Funkin' จากกินข้าวเสร็จนะครับ ผมจำได้ว่าผมจะสู้กับเซิร์ฟเวอร์ เอาต่อเลยครับทุกคน ตัวสุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้นะครับ โอเค อืม เอาละครับอืมอืม ก็ยังพอไหวอยู่ ก็ยังพอได้นะครับ ไม่ค่อยเก่ง มากขนาดนั้นก็ไม่ค่อยถึงขนาด เหมือนทาบิ เอาละครับ อืม เอาครับ อู้ตรงนี้ผมไม่ถนัด อุ้ย ชิบหาย ชิบหายแล้วครับทุกคน ผมไม่เก่งตรงนั้น จะเล่นยังไงวะ เปลี่ยนปืนปืน นะครับ แล้วเวอร์ชอบยิงใส่เรา เอาครับเอาครับ เอาครับ เอาครับอือหืออือหือรัวมากครับรัวมากรัวมากอือหือ เอาครับอือหือรัวมากเลยครับเสียงนะ แต่ที่ความเป็นจริงก็ไม่ใช่รัวขนาดนั้น ไอ้นี่แหละ ต่อยทีดิ ตอนนี้ อืม สู้กันมัน ยี่สิบสี่วินะยี่สิบสามแล้วครับ อือหือเด็ดติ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 ด ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้บาย